คณะอนุกรรมการการศึกษาธิการจังหวัดสกลนครค่ะ ตรวจติดตามโรงเรียนอนุบาลวันทองอำเภอกุดบาก ศึกษาแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการศึกษาหรือว่า best practice ค่ะ นายสมานเวียงปฏิศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร พร้อมนายฉลาดวันบุ้งทอง ประธานคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดและคณะศึกษานิเทศ ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลวันทองอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ผู้อำนวยการนำคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับคณะค่ะ
ทางด้านนายสมานเวียงปฏิศึกษาธิการจังหวัดสกลนครนะคะได้เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการบริหารเชิงกลยุทธศาสตร์ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนครได้มีการออกตรวจติดตามเกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษาในทุกสังกัดทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐนะคะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่าสช สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา เพื่อศึกษาแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือว่า best practice นะคะโดยทางคณะกรรมการเนี่ยได้มีการพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนที่มีคุณภาพด้านการบริหารจัดการศึกษาซึ่งโรงเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้แก่โรงเรียนอนุบาลวันทองเพื่อถอดบทเรียนด้านการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะแล้วก็โรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ
อืม ค่ะ
วิสัยทัศน์ก็คือก้าวไปสู่โรงเรียนคุณภาพชั้นนำ
อืม
คุณธรรมนำความรู้ ผู้เรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการบริหารก้าวไปสู่โรงเรียนมาตรฐานสากลการลงพื้นที่ครั้งนี้จะเป็นการถอดบทเรียนค่ะด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการบริหารจัดการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็เป็นข้อมูลในการขับเคลื่อนนโยบายในปีงบประมาณต่อไปด้วยค่ะ